สวัสดีครับ มิงกะลาบา សួស្តី 你好 cảm ơn จ้าสำบายดีสำบายดีจ้าครับ วันนี้ก็วันที่ 25 มิถุนายนนะครับผมฮะพ.ศ. 2566 ครับผมฮะหลังจากเมื่อเช้ารับประทานอาหารเช้าเสร็จนะครับผมฮะครับ ก็ ขึ้นมาบนบ้านนะครับ ขึ้นมากินบรีซซี่ครับ เพราะว่า มาอัดวิดีโอนี่ก็คือแมวมีแมวเยอะครับกลัวเสียงดังครับผมฮะก็เลยต้องขึ้นมาอัดวิดีโอ อยากให้ดูครับผมฮะว่าเราข้างบนนี้จะได้ไม่มีเสียงแมวครับผมฮะครับ ก็คือบรีซซี่นะครับผมฮะที่ผมรับประทานจริงครับผมฮะครับ ผมโหนงอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ คนศรีสะเกษ1,000,000%เลยครับผมฮะครับนี่ฮะบรีซซี่ครับผมฮะครับดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะครับผมฮะความดันสูงไขมันในเลือดสูงครับผมฮะ โรคเบาหวานแผลเบาหวานครับผมฮะที่ผมมั่นใจในบรีซซี่เพราะว่าก็คือผู้คิดค้นก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จริยา ร่มสายหยุดนะครับผมฮะครับผู้ร่วมคิดค้นก็คือ นายแพทย์นะครับผมฮะ อมรพันธ์เสรีมาศพันธ์ครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับผมครับเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ดร.เสรีอมรพันธ์มาศพันธ์ครับผมครับและผู้คิดค้นอีกคนหนึ่งก็คือครับท่านดร.เกรียงศักดิ์ขาวเนียมครับเป็นอาจารย์ที่ม.พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับผมครับผมมั่นใจใน3ท่านนี้ครับผมที่ร่วมกันคิดค้นบรีซซี่ขึ้นมานะครับผมครับผมเลยกินมาตลอดครับมื้อนี้ผมก็กินครับผมครับอีกตัวหนึ่งที่ผมกินนะครับก็คือตัวนี้ช่วยลดไขมันในเลือดนะครับผมครับไขมันพอกตับครับผมก็คือเนี่ยฮะบรีซี่รีโววันครับผมครับของท่านเหมือนกันครับผมครับเนี่ยฮะ ลดไขมันครับผมครับไขมันพอกตับครับผมครับ ของดีครับผมว่าเจ้าของมีบุญร้ายในหูจักกับของดีๆครับผมก็เลยได้กินมาตลอดครับแรกเริ่มที่ก็คือว่ามีอาการขาสายชานะครับผมครับถ้าบ่เจอบรีซซี่ตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วนี่คือสิ อาการหนักครับผมแต่ตอนนี้อาการขาสายชาบ่เป็นแล้วครับผมครับว่าโชคดีหลายหลายครับได้พ้อบรีซซี่ครับผมได้รู้จักบรีซซี่ครับผมผู้แนะนำผมก็คือท่านอาจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ขาวเนียมครับผมครับเป็นผู้แนะนำให้ผมรู้จักบรีซซี่ครับผมครับ ตัวนี้กินเช้าเย็นนะครับผมเช้าเย็นเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดหลังอาหารนะครับผมครับเนี่ยฮะ ผมกินครับ นะเนี่ยฮะกินจริงครับผมครับกินจริงนะครับผมครับดูแลตัวเอง ครับใครไม่กินเรากินครับผมครับตอนนี้ขายน้ำกับซ้ำได้กินของฟรีครับผมครับ นี่ก็ แกะกล่องใหม่ครับตัวนี้กินวันละ1เม็ดแค่นั้นนะครับผมบรีซซี่รีวิโอวันนี้ครับลดไขมันพอกตับนะครับผมนะครับผมกินแค่วันละ1เม็ดนะครับผมครับเนี่ยครับนี่เป็นจังซี่ครับ หนึ่งกล่องมี 30 เม็ดนะครับ กินได้ 30 วันครับผมนะครับ เนี่ยฮะครับ แกะออกมาสิเป็นอย่างสี่ครับฮะ ครับ กินครับ ฮะเพื่อดูแลร่างกายของเราครับผมครับ ว่าออกจากบ้าน ไปเจออีหยังกะ มีแต่น้ำตาลน้ำตาลครับผมเบาหวานไอ้เลยสิเป็นโรคเบาหวานตายกันครับ เพราะว่า ไปในขนมในหยังก็มีแต่น้ำตาลน้ำตาลนะครับผมครับเนี่ยฮะครับก็เลยต้องดูแลตัวเองครับผมครับฮะเนี่ยฮะ บรีซซี่ครับที่ผมมั่นใจเรื่องหนึ่งก็คือเนี่ยฮะ อ๋อกินน้ำก่อนแล้วกัน ครับ เมื่อกี้อมไปด้นมันกับ แคปซูลมันแตกครับผม เหมือนมีตัวยาซึมออกมาครับ เนี่ยฮะผมมั่นใจในรางวัลเหรียญทองครับตัวนี้ชนะเลิศณเมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับบ่แมนธรรมดาครับ ที่ผมมั่นใจในตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับก็คือนี่ครับได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองณประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ จากเป็นพันผลงานที่มาร่วมการแข่งขันนะครับผม ของดร.จริยาของเฮานี่ได้ที่หนึ่งเลยครับผมได้รางวัลเหรียญทองครับผมครับเนี่ยฮะ มั่นใจได้ครับผมครับ ของบางโต้ที่เพิ่นออกมาว่าอันนั้น มาขายคือกันครับผมครับแต่เพิ่นกินเช้าเม็ดเช้า2เม็ดแลง2เม็ดว่าซั่นครับ1กล่องมี30เม็ดคือกันแต่กินได้7วันครึ่งครับผมของบางโต้นะครับผมแต่ของเฮานี่คือกินได้15วัน15วันครับผมครับดีมากๆครับ15วันเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดครับผมผมกินมาตลอดครับผม